มันดีๆว่าเราจะอยู่มีความสุขมีงานทำมีประชาชนลูกหลานจะไปเขาไปทำงาน ครับนี่ประโยชน์ดีมากครับ
ด้วยไหมในการการการสร้างโรงงานครั้งนี้
ก็ส่วนผมกะว่าส่วนน้อยที่ไม่เห็นด้วย
อ่า
แต่ส่วนมากนี่ชาวบ้านเขาอยากได้ความเจริญ
อ่า
ทางนี้ผมว่าถ้าโรงงานไปเมื่อไรตำบลหนองปล่องจะเป็นจังหวัดก็อาจจะเป็นไปได้
ครับผมดูแล้วมีมลพิษไหมมีกลิ่นมีอะไรไหมดูแล้ว
มลพิษ ถ้ามันมีมลพิษผมว่าโรงงานนี่เขาไม่ให้ระดับประเทศหรอกครับ
อ่า
แน่นอนเขาบอกว่าโรงงานเขาน่ะสะอาดมาก
อ่า
เป็นตานาอยู่แล้วก็คิดว่า มันก็สมควรที่จะเขาจะมาเปิดได้อย่างเป็นจริงจังลักษณะครับ
ถ้าไปเปิดแล้วจะสร้างความเจริญให้บ้านเรายังไงบ้าง
ก็หนึ่งชาวบ้านก็อาจจะมีงานทำสองก็มีชาวบ้านอาจจะไปอยู่อาศัยอยู่ใกล้ๆโรงงานนะครับพอต่อไปโรงงานหนีไปแล้วชาวบ้านก็ต้องหนีตามไปโรงงานนะครับ
อ่า อ่า
บางคนก็รังเกียจบางคนก็เห็นชอบครับอันนี้ก็ส่วนบุคคลเนาะ
เจริญได้ยังไงภาษีเราจะกลับเทศบาลเราเนี่ย
อ่า
เราเก็บภาษีค่าไร่ค่านาคนละเก้าบาทสิบบาทยี่สิบบาทบางคนบาทเดียวก็มีมันจะได้สักกี่บาท
อ่า ครับ
ถ้าเกิดโรงงานเราไปนี่อุตสาหกรรมไปเยอะๆนี่ เศรษฐกิจเราก็ดีขึ้นอะไรก็ดี
มลพิษเยอะกว่านี้
ได้รับประโยชน์อะไรบ้างจากโรงงาน
ได้รับผลประโยชน์ใช่ไหมต่อไปใช่ไหม ก็คือการสร้างชุมชนไงชุมชนมีงานทำไง สมมุติว่าพี่มีครอบครัวห้าคนใช่ปะ อยู่ในอยู่ในชำนี้มีงานทำ ซื้อหมูกิโลหนึ่งได้กินหมดไหม
มันไม่ใช่อะค่ะ มันก็ดีทุกอย่างอะเหมือนกับว่าเราอยากให้บ้านเมืองของเรามันเจริญอยู่แล้วเลยอยากมาดู
อ่า เออ แล้วข้อมูลที่ฝ่ายตรงข้ามพูดเขาใส่ร้ายเป็นไง
มันก็ไม่ใช่อะค่ะ เพราะว่าเขาก็ระบบของเขาก็ safety ดีแล้วค่ะ
อืม
safety เรื่อง
มาดูของจริงแล้วโอเคเลยไหมเขา
โอเคค่ะ
แล้วระบบ
อยากมาดูหน้างาน
มาดูแล้วเป็นยังไงครับท่าน
ก็มันก็ไม่เป็นอย่างที่เขาพูด
อ่า
มันก็ดี
อ่า
เสียงก็ไม่มีฝุ่นก็ไม่มี
อ่า
ก็ทุกคนเขาก็อยู่กันได้ แล้วไอ้ตรงเนี้ย หน้าถนนน่ะ
อ่าก็มีชาวบ้านอยู่เต็มเลย
ก็คือก็ชาวบ้านอยู่เต็ม
ไม่เห็นใครเป็นไรเลย
ไอ้ตรง ยังไม่ตายยังไม่ไปถามเขาว่ามีใครตายยัง
<laughs> อ่า
<laughs> ก็ใช่ไงก็คือแบบเขาบอกว่า
อ่า
ไม่รักลูกรักหลานไม่รักบ้านรักเมือง
อืม
เขาก็อยู่กันได้
ป้องกันหลาย ๆ อย่าง
อ่า
ก็มันดีครับ ดีดี
อ่า ดูแล้วจะเป็นมลพิษเป็นภัยต่อชาวบ้านไหม
ก็เมื่อก่อนคือแถวนี้ผมก็เคยมานะ
อ่า
เมื่อก่อนมันเป็นป่าไม่มีชาวบ้าน
อ่า อ่า
แต่ตอนนี้ครับ มันก็มีชาวบ้านเขาก็อยู่เต็มแล้ว
อ่า
อ่าความเจริญก็เกิดขึ้น
ดูงานนะครับ เพื่อพัฒนาและต่อยอดอย่างยั่งยืน
เป็นคนที่หลอกง่ายนะ
หรอ
ฉันเชื่อนะ
ฉันไม่ได้หลอกเธอนะ
จริงไหม
ทำไม เปิดโหมดไลฟ์สดได้เลยนะครับ
มีไหมเอ่ย มีมีไหมเราเรียกว่าน้องสาวคนนั้นปลูกนะครับ มีไหมครับ ยังไม่ปลูกนะครับ ถือว่าเป็นพืชใหม่ ถือว่าเป็นพืชใหม่สำหรับอำเภอชำนิ